ครับวันนี้ มาอัปเดตตัวระบบรดน้ำทุเรียนแบบอัตโนมัติ ตอนนี้ได้ติดตั้งตัววาล์วทั้งหมดไปเจ็ดโซน อันนี้กำลังทดลอง เดินระบบอัตโนมัติโดยการใช้การตั้งเวลาก่อนโซนละยี่สิบนาที ตัวนี้จะเป็นตัวสถานีวัดอากาศและความชื้นภายในอากาศวัดปริมาณน้ำฝน อันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งตู้ อันนี้คือตู้สถานี ที่ control วาล์วแต่ละสถานีตอนนี้ติดตั้งเสร็จไปแล้วทั้งหมดเจ็ดสถานี ตัววาล์วก็จะเป็นวาล์วไฟฟ้า ตัวตู้ก็จะมีตัวแผงโซลาร์เซลล์แปดสิบวัตต์ ภายในตู้ก็จะมีแบตเตอรี่แล้วก็มีชุด LoRa เป็นตัวรับสัญญาณ อันนี้เราเดิน เครื่องประมาณ ยี่สิบห้าเฮิรตซ์ จะเดินปริมาณน้ำน้อยๆในตัวตู้ ตู้วาล์ว ตัววาล์วก็จะไล่เปิดจาก โซนนี้คือโซนที่ห้า เพราะว่าเราจะนับจากนู้นมาเป็นโซนหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้เป็นตัวที่ห้า ไอโซนหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้กำลังทำ กำลังติดตั้งกำลังถมดินใกล้จะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะปลูกทุเรียน เสร็จแล้วก็จะติดตั้งระบบตู้ control อีกสี่โซน ตัวโซนก็จะไล่จากโซนห้าไป ไปตรงนู้นก็เป็นโซนหก ต้นทุเรียนจะเล็กไปหน่อยครับพอดีเจ้าของสวนเขาเป็นคนที่เลือกมาปลูก อันนี้เรา control ปริมาณน้ำไว้ที่ประมาณ หนึ่งพัน สองร้อยลิตรต่อนาที ตู้สถานี ตอนนี้คือติดระบบควบคุม ตัววาล์วไฟฟ้าอย่างเดียวตัว จะมีตัวตู้เซ็นเซอร์มาเพิ่มภายหลัง อีกเจ็ดตู้เป็นตู้วัด ความชื้นในดิน แล้วก็วัดพวกค่าปุ๋ยต่างๆ ตัวนี้เป็นสถานีที่หก ตัวนี้เป็นสถานีที่เจ็ด ต่อไปถ้าจบโซนห้าตัว วาล์วโซนหกก็จะทำงานอัตโนมัติ ตอนนี้ผมตั้งไว้โซนละยี่สิบนาที พอครบยี่สิบนาทีปุ๊บ ตัววาล์วโซนหกก็จะเปิด ตัวโซนห้าก็จะปิด ก็จะลดน้ำบริเวณนี้ต่อไป ที่เห็นไกลๆตัวนู้นก็เป็น โซนสุดท้ายโซนที่สิบเอ็ด โซนนู้นเป็นโซนที่สิบ ตู้นู้น ตัวนู้นเป็นตัวที่เก้า อันนี้ก็เราสามารถจะ ลดแบบออโต้ได้เมนวลได้ ก็จะประหยัดเรื่อง คน หรือคนงานสวน ลงไปได้เยอะเลยคือทุกอย่างอัตโนมัติ ตั้งเวลาตอนนี้ผมตั้งเวลารถไว้บ่ายสอง พอถึงช่วงบ่ายสองระบบก็จะสตาร์ทการทำงาน จากนั้นคนงานสวน กำลังเดินเช็ค ตัวหัวสปริงเกอร์ตัวหัวสปริงเกอร์ถ้าเรา เรามีตัว strainer ดักดักแล้วเราแค่ ตรวจเช็คแค่ ครั้งเดียวก็ อาจจะ อยู่ได้อีกนาน ฝ่าอาจจะมีสิ่งอุดตัน
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่านี่มันเนี่ย มันเอาเพิ่มขึ้นได้ไหม
ได้ได้ได้แล้วเร่งเพิ่มขึ้นได้ครับ แต่นี้มันก็เหวี่ยงแรงแล้วนะครับ
ถ้า ถ้าส้นนี้ได้แต่มัน
อ๋อปลายปลายไม่ได้
ส้นไป
โอเคครับ ครับวันนี้จบไปด้วยครับ